ตัวเบลอเลยครับคุ้มเปล่าวะ นี่ โอ้ยกดเลย แบตโกโปรไม่ร้อนเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้กดถ่ายไว้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel น้า Man Fishing นะครับวันนี้จะพาเพื่อนนะครับมาลงเรือคายักนะครับตีปลาช่อนนะครับกับหมายสภาพคลองนะครับเป็นแม่น้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำน้อยนะครับเป็นแม่น้ำตัดออกมาจากแม่น้ำท่าจีนนะครับผม อ่าคนพื้นที่แต่นี้เขาจะเรียกบึงปลายนานะครับหรือว่าบึงสามจุนนั่นเองครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศและการติดตามในการตีปลาช่อนวันนี้เราจะได้ตัวไหมครับหรือจะต้องแบก แห้วๆกลับบ้าน <laughs> โอเคครับผม กัดสิ มันเป็นหลุด ได้ยืนได้ยืนตี แดดมันเริ่ม เริ่มเย็นแล้วครับสี่โมงแล้ว โอ้โหไอช่อนเห็นไหมเห็นน้ำเห็นมันขึ้นไหม เพราะน้ำมันใสมันต้องเงียบอ่ะ กัดแล้ว <coughs> แม่งไม่อยู่ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร มึงหลุดมึงก็หลุดไป กัดไม่โดน น่าจะคาหญ้าอยู่ ว่าอะไรมันต้องมีตรงเนี้ย แม่งเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ โอ้มาแล้วครับปลาตัวแรกของผมวันนี้ อะ มาดูปลากัน เดี๋ยวนะ ปลาตัวแรกของผมวันนี้นะครับมาแล้ว มาแล้วนะครับ ผมว่าแล้วถ้าตีขึ้นฝั่งโอกาสได้ตัวมันแบบ ค่อนข้างสูงเพราะน้ำมันใสอ่ะมันตีลงตุ้มก็ตกใจ เอ้าไม่ว่ากันหากินใครหากินมัน น้ำใสๆอย่างเงี้ยตีลงน้ำอากาศได้ตัวยากตีขึ้นฝั่งลากลงแบบไม่ค่อยระแวง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นน่ะ นั่นกัดแล้วกัดแล้วกัดไม่โดนด้วยนะกัดเหยื่อขึ้นมาข้างบนนี่เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ ตามว่ะตามว่ะ เดี๋ยวซ้ำนะครับตัวนี้มีโอกาสได้ตัวนะครับ ถ้ามันกัดซ้ำแบบเนี้ยเพราะมันกัดกัดไม่โดนเมื่อกี้ ตีขึ้นฝั่งครับแล้วก็ค่อยลากลงนะครับ แล้วโอกาสได้ตัวมัน มันเป็นหญ้าไงถ้ามันกัด ปลาคลองแม่งกัดแล้วไม่ค่อยจะซ้ำด้วยนะ ตีน้ำใส่วะ เดี๋ยวนะพี่พี่ ผมว่าตัวเนี้ย นกกระปูดอยู่ข้างหน้า ตีนกกระปูดแม่งเลย ปูดปูดเหรอ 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 เฮ้ยกัดวะ กัดไม่โดนเว้ย มัดไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไรกูย้ำก็ได้ อะไรวะ แม่งปลากัดดีมากเลยนะวันเนี้ย หาลากเอ้ยอะไรของกูวันนี้อ่อนจังวะ ตีแม่งเฮ้ยไอ้ยัดแม่กระปูดกัดเหยื่อ <laughs> นกกระปูดเอาเหยื่อไอ้ยัดเป็ด นกกระปูดจิกเหยื่อ <laughs> ของแท้ ขึ้นฝั่งแม่งเลย มีตัวอยู่วะ ไม่กลัว ค้างอยู่บนหญ้า นกกระปูดตัวนี้มันก็ มึงจะเอากบยางไว้ได้เลยนะ หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนยางเล็กดิกบยางเล็ก สามจุดห้าเซน เปลี่ยนกบยางอันเล็กนะครับ กัด กัดระแวงระแวงฮะ เปลี่ยนกบยางเป็นกบยางอันเล็กนะครับ นั่นแหละโดนเปลี่ยนโดนเลย มาแล้ว เปลี่ยนปั๊บโดนปุ๊บ ไม่ค่อยลอยน้ำมาตรงนั้น ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยลอยน้ำลองก็ไม่ได้ล้างเลย ซื้อมาใช้คุ้มยังไง คูลโดดีซี โอ้โหลม อ๋อหลุดเฮ้ยเบรกกู เซตเบรกไม่ดีเฮีย ขัดไม่อยู่ นู่นนะ โอ้ ครับเพื่อนๆก็ผ่านไปครึ่งวันนะครับ โอ้โหร้อนนะครับ เช้ากัดโคตรดีเลยนะครับ หลุดโคตรเยอะเลยกัดไม่โดนก็มีนะครับอ่อนเองนะครับผม เดี๋ยว เหลืออีกครึ่งวันนะครับช่วงเย็นค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้ผมมันร้อนก็เลยจะแวะมากินข้าวข้างตลิ่งนะครับหลบอยู่ใต้ต้นมะขามเนี่ยครับนี่ พวกคนตกปลาเขาก็ตกกันนะครับ แล้วก็ เห็นไหมประตูน้ำตรงนู้น เมื่อเช้าไปตีแล้ว ไม่มีตัวกัดพวกน่าจะเอาไปกินแล้ว ปลาขึ้นจิบน้ำดีนะครับ แต่ตีแล้วไม่ไม่กัด กัดค่อนข้างเคี้ยวนะครับค่อนข้างระแวงนะครับน่าจะโดนเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าตัวที่ได้มาสองตัวเนี่ยก็คือแบบมีรอยแผลที่ปาก มีรอยหลุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตข้าวแล้วก็เดี๋ยว เหลืออีกครึ่งวันน่าจะออกไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับหลบแดดก่อนนะครับแล้วค่อยออกไปครับผม โอ้โหกัดอยู่ไกลๆนะ อืมหลุดพอดี หลุดมันกัดแบบบางมากเลย มาแล้วครับ ตัวที่สาม กัดแบบโอ้โห นะครับ <laughs> หลุดพอดี ดูดิ กัดแบบจุบๆอ่ะ สี่โมงแล้วปลาเริ่มปลาเริ่มเข้าฝั่งแล้วครับ โอ้โห เชื่อไหมว่าเหยื่ออยู่ลงตรงที่มัน อยู่พอดีเลยอะ พุ่งออกเลยอะเมื่อกี้ โอ้เสียดายตัวเสียดายโอกาส แดดยังแรงอยู่เลยสี่โมงสี่โมงครึ่งมั้ง เห็นไหมครับ ต้องตีขึ้นฝั่งแล้วค่อยๆลากลงเอา มาแล้วครับแต้มที่ สองของตอนบ่าย เมื่อเช้าได้สองแต้มตอนบ่ายก็ตอนนี้ก็แต้มที่สองของตอนบ่าย มาสัก ไซส์ปลาเค็มนะครับประมาณ ขีดสองขีดได้ ทำไมไซส์แบบ มันใหญ่โตมโหฬารอย่างวะ ยิ่งเย็นยิ่งกัด กัดซ้ำด้วยนะตัวนี้กับตัวทีแรกมันกัดไม่โดน ยิ่งเย็นยิ่งกัดครับ ไม่ได้กดเลย แบต GoPro แม่งร้อนเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้กดถ่ายไว้ ยิ่งเย็นยิ่งกัดนะครับ กัดไปสามสี่ห้าทีแล้ว แต่ตอนเช้ากับตอนเย็นตอนเย็นโอกาสวัดติดตัว มากกว่าตอนเช้าตอนเช้ามันหลุดเยอะ เดี๋ยวตามกันต่อครับผมเมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายแล้วบัตรผมถ่ายนานแล้วมันร้อนไงก็เลยแบบไม่ได้กด ปลาวัดปลาขึ้นมาแล้วค่อยกด ไปหากันต่อครับผม โอ้โหไม่แล้วมันกัดอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม มันกัดอยู่ฝั่งนู้นมันวัดไม่ได้หรอก เพราะว่าสายมันพาดสะพานอยู่ กูว่าแล้วมันต้องมีฝั่งนู้นแต่มันตีไม่ได้ผมพยายามตีเข้าไปเฉย มันต้องตีสแคต มันก็หนีมันไม่ใช่ไม่ใช่โดมไง เนี่ย ไปน้ำขุ่นเลยว่าจะตีแล้วมุมเนี้ย เอายากกินอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ โถตัวเท่านิ้วโป้ดูไปเถอะ ตัวเท่านั้น โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของวันนี้นะครับพอดีกล้อง GoPro แบตหมดนะครับแล้วก็เมมเต็มด้วยนะครับผมถ่ายยาวๆเลยนะครับ โหมันนะวันนี้โอกาสหน้าดำเลย กัดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลุดก็ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ากัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อะหลุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> เรามาดูผลงานครับผมว่าวันนี้ได้กี่แต้มนะครับ อึ๊บอ่าโอเควันนี้ได้กี่แต้มอ้าวสามหน้ากล้องไงวะ นะครับวันนี้ ได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแต้มนะครับ ได้เจ็ดตัวนะครับกับหมายคลองโลกประมาณสักห้าหกวันไปแล้วมั้งหน้าหดแล้วคนตกปลาเยอะมากเลยนะครับ เอ้ทั้งปลาแล้วก็ ปืน sniper นะครับแล้วก็แหด้วยนะครับ สภาพ หมาย น้ำก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้สะพานนะฝั่งนู้นยังไม่ได้ลอกนะครับ นะครับแมคโครเขาหยุดก่อนนะครับมาฝั่งนู้นยังไม่ได้ลอกคือฝั่งบ้านผมเนี่ยยังไม่ได้ลอกนะครับถ้าลอกมันเทิงแน่เลยนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับเดี๋ยวทริปนี้ผมขออนุญาตเอาเรือขึ้นก่อนนะครับโอ้ยเหนื่อย โอเคครับผมทริปนี้สวัสดีครับ